สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการตั้งค่า Compressor ใน dbx driverack pa ทู กันนะครับ ก่อนที่จะไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่า Compressor ใน driverack pa ทู นั้นมีหน้าที่อะไรนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ Compressor นะครับก็จะคือฟังก์ชันในระบบเสียงชนิดหนึ่งนะครับทำหน้าที่ควบคุมระดับเสียงนะครับ ของสัญญาณเสียงไม่ให้เกินกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ โดยทำการบีบอัดบีบอัดนะครับ กดสัญญาณระดับเสียงไว้นะครับ Compressor จะทำหน้าที่กดสัญญาณระดับเสียงที่เกินให้ลงมานะครับ ให้อยู่ในระดับสัญญาณที่เรากำหนดไว้ ส่วนเสียงที่ไม่มีค่าเกินนะครับ Compressor ก็จะปล่อยสัญญาณผ่านออกไปตามปกตินะครับ พูดง่ายๆก็จะเป็นคล้ายๆกับการบีบ สายยางของน้ำนะครับ บีบสายยางของน้ำนะครับว่า เราจะให้น้ำผ่านไปเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ Compressor ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรูป คางหมูหรือเปล่าเนาะตรงนี้ ดูตามลูกศรผมนะครับ กดรูป home นะครับ กดรูป home ก็จะอยู่นี้ ฟังก์ชันจะอยู่ต่อจาก sub harmonic นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ผมจะอธิบายให้ยาวๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูแล้วยังงงนะครับ ก็ให้แคปหน้าจอไปอ่านหรือกด pause วิดีโอแล้วก็กดอ่านดูนะครับ ในหน้าฟังก์ชันเรากดเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ตรงเมื่อกี้กดเข้ามาก็จะมากดเปิด on ตรงนี้นะครับ เปิด สีเขียวนี่คือเปิดนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งจะเป็น off นะครับ จะเป็นสีเทาๆนะครับ จะมีอยู่อ่า สี่ เขาเรียกสี่แถบให้เลือกนะครับ ก็จะมี threshold มี gain มี restore แล้วก็ over easy นะครับ จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ วี ยู meter นะครับ ที่แสดงการทำงานนะครับ ถ้า Compressor ทำงานนะครับ จะเป็นรูปไฟเม็ดสีเหลือง แล้วก็มี วี ยู meter สีเขียวเด้งนะครับ ตัวนี้คือ Compressor ทำงานนะครับ มาดูในความหมายแรกนะครับ ที่เราจะอธิบายกันก็คือ threshold นะครับ threshold ก็คือจุดเริ่มต้นจุดจุดเริ่มการกดสัญญาณที่เราต้องการให้ Compressor ทำงานนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องการให้ทำงานให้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 กดสัญญาณไว้ไม่ให้เกินนะครับ ก็คือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้คือผมมากดที่ลบสิบแปด ดี บี นะครับ ในรูปวิดีโอนี้ในหน้าจอที่ผมแคปมานะครับ โดยปกติแล้วเราจะกดกันที่ศูนย์ ดี บี นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ ตามการใช้งานของท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมแค่มาสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ มาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วน gain นะครับ gain ก็จะคือเป็นเนี่ยครับ สัญญาณสีเขียวที่ปล่อยผ่านให้ไปได้นะครับ สีเขียวนี้นะครับ ให้ดูตามสีเขียว ส่วน threshold จะเป็นเส้นปะสีขาวๆนี้นะครับ ตามลูกศรนี่นะ เส้นปะแนวระนาบนี่นะครับ เส้นปะนี่นะครับ ก็คือระดับนี้ ยอมไม่ผ่านระดับ สิบแปด ลบสิบแปดนะครับ จริงๆเราต้องมากดไว้ที่ประมาณลบศูนย์นะครับที่ศูนย์ ดี บี นะครับ กดไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ แต่อันนี้ผมกดลงมาต่ำๆเพื่อจะให้ดูว่า มุมโค้งมุมเอียงมุม slope อ่ะอะไรคืออะไรครับอะไรคือแบบไหนจะได้อธิบายให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ให้ได้เห็นนะครับสีเขียวนี่ก็คือสัญญาณของ gain นะครับที่เราจ้องต้องการให้ปล่อยผ่านไปได้นะครับ gain ก็คือการปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ระดับความแรงสัญญาณของขาออกนะครับขาออกของเครื่องนะครับ เพื่อลดระดับสัญญาณเสียงที่ดังเกินไปนะครับหรือเพิ่มระดับความดังเสียงที่เบาเกินไปนะครับ อันนี้มันก็คือเราจะเพิ่มชดเชย gain นะอะไรครับ เราจะเพิ่ม gain ให้มันให้มันดังขึ้นหลังจากที่เราใช้ Compressor ไหมนะครับก็คือเราจะมาเพิ่มลดตรงคำว่า gain นี้นะครับ เพิ่มลดเอานะครับถ้าใครคิดว่าสัญญาณไปไม่เข้มแล้วก็เพิ่มเอาตรงนี้นะครับ ตรงแถบที่สองนี้ครับตรงตรงคำว่า gain นี้นะครับ ตัวนี้ผมเลื่อนไว้ที่ศูนย์ ดี บี อยู่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไป ratio นะครับ ratio นี้ก็คือจะจะยาวหน่อยนะครับจะยาวหน่อยก็ให้ให้ให้ตั้งใจฟังก็แล้วกันนะครับ ก็คืออัตราส่วนนะครับอัตราส่วนของอ่าการตั้งค่าการกดสัญญาณก็คืออัตราส่วนของ Compressor นะครับว่าเราจะกดมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งทำงานสัมพันธ์กับ threshold นะครับ threshold ก็คืออันบนนะครับอันที่เป็นเส้นปะนี่นะครับ ส่วน ratio นี้ก็คือจะเป็นสีแดงนี้นะครับสีแดงอันนี้ผมกดลงมาเป็น infinity นะครับมันก็เลยกดลงมาระนาบอย่างนี้นะครับถ้ากดประมาณอ่าหนึ่งต่อหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหนึ่งต่อสองก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ อ่า ถ้ากดประมาณสี่ต่อหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสี่สิบอ่าสี่สิบห้าองศานะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในเครื่อง เอาให้รู้ว่าอ่าไอ้วงกลมสีแดงเนี่ยปลายวงกลมสีแดงเนี่ยก็คือ ratio นะครับก็คืออัตราการการกดสัญญาณนะครับ อ่าอันที่หนึ่งนะครับ เราจะกดอัตราส่วนที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับสัญญาณจะจะออกไปไม่ถูกกดเลยนะครับคือ Compressor จะไม่ทำงานนะครับถ้าเราตั้งเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งคือ Compressor จะไม่ทำงานนะครับต่อไปครับข้อที่สองนะครับ อ่าเราตั้งค่าอัตราส่วนไว้ที่สองต่อหนึ่งนะครับ สัญญาณขาออกจะถูกกดลงสองเท่าจากค่า threshold ที่เราตั้งไว้นะครับ เช่นสัญญาณเข้ามาหก ดี บี นะครับหก ดี บี สัญญาณขาออกจะถูกกดลงให้เหลือสาม ดี บี นะครับก็คือเอาหก หารด้วยสองนะครับก็จะเท่ากับสาม ดี บี นะครับหรือถ้าสัญญาณเกินเข้ามาสิบ ดี บี หารด้วยสองก็จะเท่ากับห้า ดี บี นะครับอันนี้ไม่น่าจะงงนะครับก็คือหารด้วยสองนะครับสองต่อหนึ่งก็เอาสองไปหารนะครับ ต่อไปครับข้อที่สามครับ การตั้งค่าอัตราส่วนไว้ที่สี่ต่อหนึ่งนะครับ สัญญาณจะถูกกดให้ลดลงสี่เท่านะครับจากค่า threshold นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ เช่นนะครับสัญญาณเข้ามาแปด ดี บี นะครับสัญญาณจะถูกกด ลดลงไม่ให้เกินสอง ดี บี นะครับเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆก็คือเอาแปดตั้งเอาสี่หารนะครับ เอาสี่หาร หรือถ้า ถ้าถ้ามากกว่า สี่ ดี บี สัญญาณเข้ามา สิบหก ดี บี หรือ สิบสอง ดี บี อย่างเงี้ยก็เอาสี่ไปหารนะครับ มันก็จะคือสัญญาณที่เหลือนะครับที่ถูกกดลง แล้วก็ยอมให้ผ่าน ยอมให้ผ่านให้ยอมให้เสียงผ่าน ยอมให้เสียงสัญญาณผ่านไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บางตัวอย่างผมเอาเปรียบเทียบก็คือ สี่ ดี บี นะครับ หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ สอง ดี บี นะครับ ประมาณนี้ ใครจะใช้อัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่ง ก็ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและก็การใช้งานตามสถานที่นั้นๆนะครับ ต่อไปครับก็คือ Infinity นะครับ ก็คือแถบที่เลื่อนไปทางขวาสุด อ่าก็คือตอนนี้นะครับ Retro เนี่ยผมเลื่อนมาที่ Infinity นะครับ ไอ เอ็น เอฟ นะครับ ย่อมาจาก Infinity นะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้สัญญาณขาออกถูกลดลงเท่ากับ Threshold นะครับ Threshold เราตั้งไว้ที่อ่าลบสิบแปดนะครับ อ่า ตรง Retro นี้นะครับเป็น Infinity ก็เท่ากับว่าจะถูกกดสัญญาณไว้ อ่าเท่ากับ Threshold นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้อัตราส่วน สี่ ต่อ หนึ่ง หรือ สอง ต่อ หนึ่ง ก็ ถูกลดทอนด้วย ตัวเลข ที่ตรงนี้นะครับ เอาไปหารนะครับ ตามอัตราส่วนตามอัตราส่วนของนั้นๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเทสอ่า retro นะครับ ในส่วนของ over easy นะครับ over easy ก็จะคืออการกดสัญญาณช้าและเร็วนะครับ อ่าก็คือตรงนี้นะครับ ตรงมุมที่ อ่าเป็นมุมโค้งมุมหักนี่นะครับ กดช้ากดเร็วนะครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่าหัวเข่านะหัวเข่า ถ้าเป็นบ้านเราถ้าแปลก็คือขาพับนะครับ ขาพับ พับนอกพับในนะฮะ เหมือนนักมวยนะ ถ้าใครดูมวยจะรู้นะครับ ขาพับก็คือประมาณนั้นนะเอาพูดง่ายๆก็คือ over easy ก็คือการกดช้าหรือกดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าให้ดูนะครับ ใน Compressor Compressor ก็จะมีแค่นี้ครับ หลักการใช้งานนะครับ ถ้าถ้าท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็จะไปตั้งค่าให้เหมาะสมกับการใช้งานได้นะครับ ไปประยุกต์กับการใช้งานได้นะครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็แล้วแต่งานเหมือนกันนะ บางงานผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ บางงานผมก็ใช้นะครับ อ่า ส่วนมากผมจะใช้ทำอะไรนะครับ ใช้นี่นะครับ ชดเชย gain นะครับ เพราะว่า gain ที่ dbx driverack ปล่อยออกไปนะครับ ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ แล้วก็มาชดเชย gain เอาตรงนี้นะครับ สัก สอง ดี บี หรือ สาม ดี บี ก็ได้นะครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ เสียงก็สัญญาณก็จะเข้มขึ้นนะครับ ไม่มีสัญญาณรบกวนนะครับ อ่า มาดูที่นะ อันนี้ก็จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันแรกก็จะเป็นแฟนเพจนะครับ แฟนเพจ Facebook ของร้านผมเองนะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น Facebook สำรองนะครับ ไนน์แอร์ออดิโอ เครื่องเสียงกลางแจ้งตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของที่ร้านนะครับ แล้วก็อันขวานะครับ ตรงดำหน้าปกดำๆนี้นะก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้ถ้าใครชื่นชอบกันนะก็มากดติดตามกดเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทางด้านบนนะครับก็จะเป็น ไลน์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไลน์ เอ่อ Official นะครับ ไลน์ แอดนะครับ ด้านบนนะครับ แอท เก้า Air Audio นะครับ ตรงนี้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็จะเป็นอ่าไลน์ของบริษัทของผมนี่แหละครับ ก็ผมซื้อ ไอ ดี ซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวไลน์เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเครื่องที่ร้านนะครับ อันนี้ก็ add ไลน์ add ได้เหมือนกันนะสำหรับลูกค้าเก่าก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับที่เคย add มานะครับ อ่าต่อไปก็ add เบอร์ศูนย์อ่า add เก้า แอร์ Audio ก็ได้นะครับ อ่ามันจะเป็น ไลน์ Official นะครับของผมนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับก็จะเป็น แอท เก้า แอร์ Audio ของผมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็จะมีอยู่สองเบอร์นะครับ เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งสามหก อันนี้จะเป็นเบอร์ที่ร้านนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ผมนะครับ ชื่อเล่นผมชื่อแอร์นะครับ หาให้เรียกเป็นช่างแอร์นะไม่ไม่ต้องไปเรียกอาจารย์นะ เพราะว่าอายุผมยังน้อยอยู่นะครับ อายุผมยังน้อยนะครับ อ่ายังไม่มีความอาวุโสพอนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดสี่ ห้าสามสอง หกสองสองหนึ่ง อันนี้จะเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมนะครับ เอาไว้ติดต่อกับทางธุรกิจนะครับ ในส่วนของ dealer หรือว่า dealer ท่านใดอยากจะฝากของส่งของให้ผมขาย หรือติดต่อเรื่องงานกรณีต่างๆนะครับ เร่งด่วนก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ห้าสามสอง หกสองสองหนึ่ง นะครับ อันนี้เบอร์ส่วนตัวผมผมจะพกตลอดนะครับ ในส่วนของเบอร์ร้านนะผมจะพกในแค่เวลาทำงานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากฝากกดเพิ่มเพื่อนกันด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจแฟนเพจกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิจารณาดูนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมจะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ Facebook นะครับ ผมยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ โอเคนะครับ เอาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าดูนะครับว่า ไม่ได้ไม่ได้เชิงตั้งค่าหรอกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า โปรแกรมในโปรแกรมจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโปรแกรมแล้วนะครับ กดรูป home นะครับ รูปรูปบ้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาที่ ฟังก์ชัน Compressor ตรงนี้นะครับ อ่าคลิกเข้าไปครับ แล้วก็มากดเปิดนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ gain ผมจะเอาไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ อันนี้ gain เราสามารถเพิ่มลดได้นะครับ เพิ่มลดได้นะครับ เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ค่า default ที่เขาให้มาก็จะเป็น ศูนย์ ดี บี นะครับ ศูนย์ ดี บี นะครับ อ่าทั้งนี้นะครับเราไม่พอใจที่ ศูนย์ ดี บี เราสามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ไม่เกิน หก ดี บี นะครับ เอาประมาณนั้นนะครับ อ่าที่ผมแนะนำอันนี้ก็คือค่า threshold นะครับ ค่าที่จะกดนะครับ อันนี้คือผมกดลงมาให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆเรากดไว้ที่ ศูนย์ ดี บี ก็คือตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงมาให้ดูนะครับ เพื่อจะให้ดูอ่าจุดสีเหลืองจุดสีแดงมันคืออะไรนะครับ อ่า ratio นี้นะครับ อ่านี่คือหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็คือไม่กดนะครับ ถ้าเป็นเลื่อนมานะครับ เลื่อนมา อันนี้คือสองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่งก็คือถ้าเข้ามาหกจะกดลงเหลือสามนะครับ ต่อไปเป็นสามต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไป อันนี้ก็คือสามต่อหนึ่งก็ดูความชันเอาตามนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น สี่ต่อหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับสี่ต่อหนึ่ง ถ้าเข้ามาแปดหารด้วยสี่นะครับ ก็เท่ากับสองนะครับอันนี้จะถูกหารด้วยสี่ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้หกต่อหนึ่งก็เอาหกไปหารนะครับค่า ดี บี ที่เข้ามานะครับ ดี บี เข้ามาสิบสองก็เอาหกไปหารสิบสองเท่ากับสอง ดี บี นะครับก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนขวาสุดคืออะไรขวาสุดคือ infinity นะครับอ่า I N F นะครับย่อมาจาก infinity นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าใครจะใช้ infinity ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าให้ผมแนะนำผมจะแนะนำอยู่ที่ประมาณอ่า เอาสามต่อหนึ่งเนาะสามต่อหนึ่งน่าจะโอเคแล้วนะครับน่าจะโอเคหรือไม่ก็สองต่อหนึ่งก็น่าจะ work นะครับ อ่ากดมากก็ไม่ดีนะครับกดมากก็ไม่ดีนะครับกดน้อยไปก็ไม่ดีนะครับขึ้นอยู่ตามความเหมาะสมนะครับ อ่ามาดูต่อไปอ่า over easy นะครับ over easy ก็คือการกดช้ากดเร็วนะครับ อ่าดูให้ดูสีเหลืองนะครับให้ดูสีเหลืองนะ ถ้ายิ่ง อันนี้คือกดเร็วนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น hard ฝั่งขวาจะเป็น soft นะครับ อ่าก็กด เต็มที่ก็คือสิบอ่ากดครึ่งๆก็ได้นะครับกดไว้ที่ห้าก็ได้นะครับเอาประมาณนี้กึ่งกลางนะครับ ส่วนมากแล้วผมจะกดถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วผมจะชอบใช้อยู่ที่ประมาณสองนะไม่สองก็สี่อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ไม่สองก็สี่นะครับให้ทำงานเร็วหน่อยนะครับที่ผมตั้งก็จะประมาณ อัน threshold นี้ก็คือเนี่ยครับศูนย์นะครับ เราจะให้ดูนะครับเนี่ย ให้ดูความชันก่อนนะผมลด threshold ลงมาให้ดูเฉยๆนะครับดูความชัน แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตั้งประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมาเลื่อน threshold ขึ้นไปที่ศูนย์ ดี บี นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ gain ถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับว่าสัญญาณมันยังอ่อนอยู่นะครับก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ไม่เกิน ผมจะใช้อยู่ประมาณบวกสาม ดี บี นะครับถ้าเต็มที่ก็ไม่เกินหก ดี บี นะครับ แนะนำก็ถ้าทนุถนอมก็ใช้อยู่ที่ศูนย์ ดี บี นะครับศูนย์ ดี บี อ่าประมาณนี้นะครับตามค่า แนะนำของโรงงานนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น วี ยู meter นะครับ วี ยู meter แสดงการทำงานของ Compressor นะครับถ้าขึ้นไฟสีเหลืองตรงนี้ก็คือ Compressor จะกดการทำงานนะครับแล้วก็จะมีไฟสีเขียวเด้งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Compressor จะกดสัญญาณให้เรานะครับ เท่ากับสัญญาณที่เราต้องการนะครับในส่วนของ Compressor ก็มีประมาณนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกด ถูกใจแล้วก็กดคอมเมนต์ตัว T นะครับแทนคำขอบคุณกันให้ด้วยนะครับตัว T แทนคำว่า thank you นะครับกดตัว T ตัวเดียวนะครับคอมเมนต์ตัว T ตัวเดียวนะครับแล้วก็กดถูกใจนะครับ ในส่วนที่ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่แวะผ่านมาชมเฉยๆก็ถือว่าเป็นการประดับความรู้ไปนะครับเพิ่มพูนความรู้ไปนะครับในส่วนที่ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับถูกใจถูกจริตกันก็ค่อยกดติดตามกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับมีเรื่องราวดีอะไรดีๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ